สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เรามากันที่อันแรกก่อนเลยคือเขามีการที่ปรับ เพิ่มสิทธิ์นะครับ ที่ได้กิจกรรม Bingo NPC นะฮะสำหรับคนที่เติมนะครับ อันนี้ให้รู้ไว้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม อัปเกรด token event นะฮะ ก็คือว่า เราจะต้อง ไปซื้อนะครับตัวอัปเกรด token Highness เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมาที่เมือง Buddy Ice นะฮะ แล้วก็มาที่ NPC ตัวนี้เลยอยู่แล้วก็อัปเกรดโทเค็นนะครับ เราเปิดเข้าไปดูใน shop เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเจอกับเจ้านี่นะฮะในราคา5 ล้าน 5แล้วก็มาตีบวกนะครับ เอาให้ได้บวก15นะครับ เพื่อที่จะมาแลก นะครับแลกเจ้าหมวกพวกนี้นะฮะ แล้วก็ไปส่องกันว่ามีอะไรบ้างก็มีของอาชีพ DM ด้วยนะครับ เป็น Master Arcadium นะครับ วะ แล้วก็มีเสื้อนะครับ เป็นบูทตันนะฮะแต่ว่าตัวหมวกเนี่ยไม่ตันนะครับ เป็น Off Key Damage นะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีของใช้เนี่ยก็มาแลกกันได้นะครับ ก็มีของน่าสนใจหลายชิ้นเลยนะฮะ ก็ดีนะฮะ off คี18นะครับ ไว้เจาะ raid ก็ดีนะครับ ใช้ได้ for shield นะนี่เสื้อชิล นะ บูทตันดีตรงบูทตันนี่แหละพวกเสื้อนะครับ เพราะ พวกเขาเรียกว่าไงบูทเนี่ยมันเสียเงินเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นซื้อสำเร็จรูปเนี่ยมันถูกกว่า แล้วเราไปยัดพวก EXDY เองนะครับแล้วบวก 16 17 18 เนี่ยก็ไปตีขึ้นกันเองเอาเองนะครับนะแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ หัว Warrior นะครับ Master Arcadium Warrior อันนี้นะฮะ คือถ้าเกิดว่าดึงมาแล้วนะครับ แล้วมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถเข้าไปที่ support exe นะครับ .in.th นะครับ ไปแจ้งปัญหานะว่าแบบเอ้ยมันมีปัญหา การดึงของของวอลนะฮะอะไรประมาณนี้ต่อไปนะครับนี่ครับกิจกรรมอยู่ข้างๆกันเลยฮะ ยูช็อปนะครับ แน่นอนครับกิจกรรมละลายเงินเอ็มนะถึงวันที่ 29 มีเวลาแค่ 4 วันเองนะฮะแล้วก็เปิดร้านเข้าไปครับ มันจะมีพวกขายพวกยานะ มียา GM เวล 1 2 3 ซึ่งผมซื้อ เวล 3 มานะฮะ แต่ก็ใช้ไปเยอะละ เพราะว่าใน stream ผมใช้ ก่อโกงอ่ะผมจะซื้อสักหน่อย ตังจะไม่มีแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะคือมันก็จะช่วยให้ฟาร์มมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะยา GM level 3 นะครับ เนี่ยเพราะว่ามันบวกค่าพวก เจาะเกาะเนี่ยเห็นไหมฮะมันเพิ่มเยอะนะครับ แล้วก็มีพวกยา fighter พวกนี้ก็ซื้อได้นะ เนี่ยก็ซื้อตุนๆกันไว้มียาแอมยาฮิวอะไรเนี่ยนะ เต็มไปหมดเลยแต่หลักๆแล้วผมก็ใช้แค่ยา GM แหละนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยา fighter อะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยกด ถ้ากดก็คือแบบกดเป็นยาแคสไปเลยนะครับ มันจะอยู่นานมากยาแคสซื้อแล้วคุ้มมากนะครับ กดขวดเดียวเนี่ย 7,200 วิคือฟาร์มไปเลยยาวๆนะครับ ใช้ยาวๆ คุ้มค่ามากนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวยานะฮะ ยำละลายเงิน M ของแท้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนที่ต้องอัปเดตนะครับ ก็จะมีพวก shop นะครับ ก็จะเป็นการเอา effector skill ใหม่ๆ เข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งฝั่งโจมตีแล้วก็ฝั่งป้องกันนะครับ ทุกอาชีพเลยนะฮะ แต่ก็แบบว่าต้องใช้กระจกในการส่องเนาะ แล้วก็สุ่มออกมาว่า มันจะได้ op ขั้นไหนเป็น top รอง top หรือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็คงจะ ยังไม่ซื้อนะฮะ เพราะว่าจากที่ดูราคาเนี่ย คนที่เขา ส่องกันได้มาเนี่ย แล้วปล่อยขายแบบขั้น top อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมจะใส่ทีคือใส่ top ไปเลยดีกว่า ทีเดียวจบนะฮะ ซึ่งบวกเยอะมากนะฮะ จากที่ผมไปดู status นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะฮะ อันนี้ขออนุญาตใช้รูปนะครับ จาก บล็อก Cabal Blog นะครับ ของคุณวัดนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแปะไว้คร่าวๆนะ ส่วนใครที่อยากเข้าไปดูแบบเต็มๆเนี่ย คือในบล็อกเนี่ยมันจะมี ข้อมูลอยู่เยอะมาก มากมายก่ายกองนะครับ แบบอธิบายแบบละเอียดมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเนี่ยฮะ แปะลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ มีข้อมูลอื่นๆด้วยนะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้อะไรก็เข้าไปอ่านดูได้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลกิจกรรมนะฮะ แล้วก็ความคุ้มค่าในการซื้อเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมละลายเงิน M ที่ดีมากๆเลย นะฮะ แล้วช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีพวกของ Master Arcadium ออกสู่ตลาดมากขึ้นนะ ผมก็อยากได้นะ แต่แบบ คือเราใส่พวกขั้นฟ้าแล้วออฟไปแล้วอ่ะ <laughs> คือถ้าทำใหม่ก็ต้องไปออฟใหม่ใช่ไหม แล้วคือสิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็คือค่า defense ซึ่งเราปกติเราก็ไม่ได้ใส่สุดอยู่แล้วเนาะ เรา เล่นแบบ ตามมีตามเกิด <laughs> นะ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ไว้รอติดตามรับชมกันได้ ใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม Channel Artery เอาไว้กันด้วยนะครับนะ สามารถเข้ามารับชม stream ได้นะครับ ทุก 2 ทุ่มนะฮะ หรือบางวันอาจจะ late หน่อยนะครับ ก็เกือบทุกวันนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม